หืม อ้อนเอาอะไร เดินตามแม่ อ้อนเอาอะไร หืมพี่ถีอ้อนเอาอะไรอ้อนเอาอะไร อ้อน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 เดินตามแม่ใหญ่เลยอยากกินอะไรนะ พี่ถีพี่ถี ถีถีอยากกินอะไรเนาะ เดินตามแม่นี่นะ ถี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 ในมือแม่ไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยเศรษฐีเดินตามอ้อน อ้อนจังเลย สุดหล่อของแม่เนี่ยโอ้ตายละโอ้ยนอนนอนละนอนละ อยากกินขนมแม่รู้ขนมหมดลูกอู้ นั่นแหละไม่ให้แม่ถูกลอตเตอรี่ ให้โชคให้ลาภแม่จะได้มีเงินซื้อขนมเยอะๆนะลูกนะ ลูกหล่าอยากกินขนมมาก อ่ะอ้อนอ้อนอ้อน ถูถูโอ้โหเลียแข้งเลียขา โอ้ย ถูถูใหญ่เลย อ้อนจังเลยเนี่ยลูกชาย สุดหล่อเนี่ย โอ้ยอย่ากัดสิลูกเจ็บกัดมันไม่ได้แปลว่ารักนะลูกนะรักกันต้องจุ๊บกันเท่านั้นนะลูกนะจุ๊บกันกอดกัน ปล่อยให้เขาอ้อนหน่อยอ้อนหน่อย อุ้ยอุ้ยขี้เกียจอ้อนแล้วเหรอ ขี้เกียจอ้อนแล้วเหรอ ขี้เกียจอ้อนแล้วเหรอ พี่ดีอยู่ไหนลูก พี่โชคดีอยู่ไหน ไปดูดิไปจุ๊บพี่ดียัง พี่ดีจุ๊บพี่ดียังวันเนี้ย ถีจุ๊บพี่ดียังครับ โอ้ยตกใจ <laughs> นึกว่าจะกัดแม่ ไปจุ๊บพี่ดีปะปะเราไปหาพี่ดีปะพี่ดีครับ โอ้กินข้าวไปกินข้าวไปแม่เทข้าวให้ตลอด24 ชั่วโมง แต่อยากกินขนมอ้อนแม่อยากกินขนม กินข้าวไปลูก เก่งที่สุดเลยเศรษฐีเนี่ย เศรษฐีสุดหล่อเก่งที่สุดเลยลูกกินไปลูก นี่ไงตรงนี้ทำไมไม่กิน อยากกินของอร่อย เศรษฐีให้คลิปเศรษฐีปังๆเงินแตกแสนแตกล้านวิวนะลูกเราถึงจะได้กินขนมนะลูกนะ นะลูกนะ ให้คลิปโชคดีคุณจอยโชคดีเศรษฐีรวยเงินรวยทองแตกแสนแตกล้านนะลูกนะถึงจะได้กินขนมนะลูกนะช่วยๆกันนะลูกนะ บุญบารมีเราช่วยๆกันนะลูกนะ ใช่ไหม ทีครับ